โอเคตรงนี้เลยลูก
น้องเนยค่ะ
ชุดเหมือนกันเลยใช่ไหม
ทักทายทักทายก่อนนะน้องเนยทักทาย
โอเค พร้อมไหมคะน้องเนยขา
พร้อมไหมคะ
โอเค ถามเลยนะคะก็ ความรู้สึกวันนี้เป็นไงบ้างคะ
ดีใจ
ดีใจโอ
โอ้ยตื่นเต้นไหมคะวันนี้
้
มองกลางหน่อยจ้า
ตื่นมากตื่นเต้นมากเลย
ก
ซ้อมโชว์นานหรือเปล่า
ไอ้กลางหน่อย
ซ้อมโชว์นานเนาะอืม
ค่ะ งั้นเดี๋ยวเดี๋ยวให้น้องเนยหันไปหา
น้องเนยหันหากล้อง
พี่น้องเนยอ่า
น้องเนยมองตรงกลางนะคะลูกโอเคเก่งมาก
น้องเนยค่ะน้องเนยเป็นเจ้าหญิง เอ็ม District ใช่ไหมคะ ใช่ไหมเอ่ย
เฮ้ย
เจ้าหญิงสวยไหมเอ่ย
เขินเขิน
เออ แล้วแล้ววันนี้ได้มาเจอพี่โฟร์กับพี่โตเป็นไงบ้างคะ
เยี่ยมเลยเยี่ยมมากเลยใช่ไหม
เออพี่พี่ดูแลดีไหมฮะพี่พี่ดูแลน้องเนยดีไหมโอ้
โอ้ย
เออ
แฟนคลับมารอน้องเนยตั้งแต่ตอนแบบบ่ายเลยเป็นไงบ้างคะ
ปลื้มใจ
ใจ
ดีใจมีความสุขไหมมีความสุขโอ้ยชุดวันนี้นี่คือแบบ
อืม
ชุดอะไรเอ่ยคะชุดเจ้าหญิงเหรอคะ
เจ้าหญิงเออโพสโพสกับโพสกับชุดหน่อยโพส
โพสโพสโพสกับชุดหน่อย
โพสโพสกับชุดให้กล้องหน่อย
เออเออ
เออเออ
เออ
เออ
เออ เออเออ ท่าประจำตัวยังไงท่าประจำตัวยังไงเออ
มาหมีน่ารักไหมมาหมีน่ารักไหม
เออ
น่ารักโอ้ชื่นใจเลย
น่ารักมากๆอืม
ตื่นเต้นไหมคะเป็นการมาสัมภาษณ์ครั้งแรกกับพี่สื่อมวลชนเลยแบบสัมภาษณ์แบบนี้ตื่นเต้นไหมคะ
ตื่นเต้นมีความสุขเลยใจเต้นเลยเหรอใจเต้นใจเต้นตึกตึกโอ้โห
ใจตรัว
ใจตึกตึกเลย
ใจรัว
ใจเต้น
ใจ
ลงไปเลยใจเต้นลงไป
ใจหล่น
ใจหล่นลงไปเลย
เออ
ไหนๆวันนี้ได้เจอน้องมีเนยขอถามถึงงาน fan meeting หน่อยเนาะอาจจะผ่านมานานแต่ว่ารู้สึกไงบ้างคะที่คน
เป็นเรื่องเป็นราวด้วยนะ
แบบ
เออ
รู้สึกไงบ้างที่แบบว่าคนชอบมากเลยค่ะ
เออไปนั้น fan meeting สนุกมาก
อยากขอบคุณเนาะ
นี่ขอบคุณฟังไปขอบคุณแฟนๆนะ
ขอบคุณขอบคุณขอบคุณใส่กล้องเลยลูกขอบคุณใส่กล้อง
เออ เออ
หนูเหนื่อยไหมคะงาน fan meeting เหนื่อยไหมเอ่ยไม่เหนื่อยเพราะว่าอะไรคะเพราะว่าแบบ
ไม่เหนื่อยเลย เพราะว่าได้
เพราะว่าเพราะว่าหม่ามีไปเชียร์เยอะเหรอคะ
อ๋อ
แต่ว่าพี่ชายหนูเยอะมากเลยตอนนี้
เออ
ล่าสุดพี่ไมค์เขาบอกว่าบอกบอกรักพี่น้องเนยรู้สึกไงบ้างคะ
เห็นแล้วหนูเห็นแล้ว
เห็นแล้วเห็นแล้ว
อืม
อ๋อ
อ๋อ
โอ้ โหรักมากเลย
อืม
ไปด้วย
วันนี้จดชื่อใครหรือยัง
วันนี้ยังยังไม่มีใครทำอะไร
ยังยัง
จะจด
อ้าว จดแล้วเหรอ
เออ
จดจดจดพี่แจ๊ค
จดที่ค่ะจดเลยค่ะพี่แจ็ค
จดพี่แจ๊คเหรอคะ จดพี่แจ๊คเลยอ่ะ
เออ
เออพี่ถามความรู้สึกน้องรู้สึกไงบ้างว่าหลายคนบอกว่าหนูเป็นแบบว่าสิ่งมหัศจรรย์มาฮิวใจทุกคนนะคะ
มาฮิวใจ
เออ
รู้สึกไงบ้าง
ใช่ไหม เป็นฮิวใจ
เออ
มันเข้ากับเพลงหนูเลยเนาะ
เออ
โชว์โชว์หน่อยได้ไหมคะ
อาโชว์ท่าเต้นเพลง
อ่า
ฮิวใจ
เอามามามี
อ่ะมามีเออขอเสียงมามีหน่อยค่ะ
ขอเสียงหน่อยขอเสียงหน่อยหนึ่งสอง
เออ สุดยอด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  เออ
รักรักมัมหมี่ไหมรักมัมหมี่ไหม
รักมาก
รักมากขนาดไหนรัก
มากขนาดไหน
เขาฟ้าเลยเนาะ โอ้เออซิงเกิลต่อไปจะมาหรือยังน้องเนย
เออซิงเกิลซิงเกิลแบบ
อุ้ยแอบแอบเอ้ยบอกไม่ได้บอกไม่ได้เอออะไรจดเชอ
เออบอก ชื่อแล้วเหรอ
เออ
ช่วงนี้งานเยอะเหนื่อยไหม
อ่ะแล้ว
ไม่เหนื่อย
ไม่เหนื่อยเลย
อืม
ปีใหม่เที่ยวไหนคะ
เฮ้ยบอกไม่ได้จดชื่อไหมคะจดชื่อ
ปีใหม่เที่ยวเอ็มสเฟียร์ใช่ไหม
นอนอีกแล้ว
อยู่ที่บัตเตอร์แบร์ใช่ไหมอยู่ที่ร้านใช่ไหม
ต้องอยู่ที่ร้านเนาะอืม
อ๋อ
สวัสดีปีใหม่แฟนๆเลยล่วงหน้าได้ไหมสวัสดีปีใหม่
แบบทักทายแฟนๆหน่อยค่ะ
งามอย่างไทย สวยเป็นคนสวยงามอย่างไทยปีใหม่ อวยพรอวยพรปีใหม่ได้ไหมคะ
อวยพรปีใหม่หน่อย
อวยพรยังไงดี
สุขภาพแข็งแรงเออ รวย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 เอออีกครั้งครั้งอีกครั้ง พี่พี่เขียนข่าวลำบากแล้ว น้องเนยไปเร็วเกิน
อันนี้อะไรคะนกเหรอบินเหรอคะทำไม
บิน อ๋อโบยบิน
สดใส
น้องเนยค่ะขอถามอีกประเด็นหนึ่ง พี่อาโปเขาบอกว่าเราพี่อาโปเป็นผู้ชายพี่โอ้ พี่อาโปบอกว่าพี่อาโปเป็นพี่ชายคนโปรดอันนี้จริงไหม
ก็
จริ
จริงเหรอ
จริง
ง
เออ
แต่ว่าเห็นเห็นแกเห็นหยุมกันบ่อย
เออ
เขาหยุดอยู่
ๆอ๋อเขาโอ้เขาทำอยู่เขาทำอยู่
อยู่ เขาชอบแกล้งใช่ไหมพี่อาโปชอบแกล้งใช่ไหมเออ
ชอบแกล้งเหรอ โอ้โห
แล้วเออตีด้วยโอ้ เออ
ตีด้วยเหรอ
เราโกรธไหมเราโกรธไหม เออต้องง้อยังไงถ้าพี่โปมาง้อต้องง้อยังไง
เอากิน
พาพาไปกินเหรอ
อ๋อ
เอาพาไปกิน
พาไปกินเหรอ
โอ้โหต้อง
หนูกินได้หมดเลยใช่ไหมคะ
เออ
กินได้หมดเลยเก่งมากเลย
แต่หนูมีอยู่หัวพี่อโปไปแล้วนะ
อ่ะท้ายสุดเลยไหมเออค่ะอ่าแบบว่าฝากถึงฝาก
ค่ะ
ฝากตัวเองฝาก
จอเชอร์จอเชอร์ จอเชอร์
โอ้จดอีกแล้ว
น้องเนยอยากบอกอะไรกับแฟนๆ
เออเออ
เออ
บอกได้
เออ
ส่งความรักแฟนๆเอ็มวีสิบหน่อยเรา
เลยส่งความรัก ส่งความรักเออ เออเอเอ
เออ เออ
เอ
โชว์สักหนึ่งเพลงได้ไหมคะ
น้องเพิ่งขึ้นโชว์ จด
โอ้
จดขึ้นกระดานเลยเนาะ
ยาวมากแล้ว
แก้ไหมเดี๋ยว
ยาวแล้ว
แต่แต่ทุกคนละน้องเนยได้ไหมคะใช่ไหมคะ
เออ เออ
เออ
เออ
เออเก่งมากเลย
อ่ะ น้องเนยบายบายพี่ๆได้เลยค่ะ
อ่ะ อะไรอ่ะ อะไรอ่ะ อยู่นี้อยู่นี้ทำอะไรอ๋องานจบงาน น้องเนยถ่ายรูปก่อนค่ะ น้องเนยถ่ายรูปให้กล้องหน่อยลูกโอเค